อืม Adela.
不是，我是的嘛，
Adela.
他不要创造点。
อ๋อ
你放那个了。
อ๋อ ตับตับ ตอนนี้กี่จอร์ด เอออันนี้ ว่าเชื่อได้ ไม่รู้ละ เก่งเก่งเก่ง สวัสดีครับ วันนี้มาซอยขิงนะครับ ใครอยากจะซอยก็ทักทายเข้ามาได้นะครับซอยขิง อ๋อป่วยเซมาแล้วครับผม ป่วยเซเข้ามาในไลฟ์หน่อย เอฟ ซี อยากเห็น ลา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  เข้ามาดูทักทาย กันได้นะครับ อ๋อ อ่า ผ่านนี้เหรอเมอ สวัสดีครับ โอ้ย ซอยขิงนะครับซอยขิง รู้จักขิงกันไหมขิงอ่ะ เห็นไหม เฮ้ย อ่านั่นนะไอ้หล่อที่เดี๋ยวนี้เสียดีเด้อ นั่นอีหลอนเออ แค่ก็แลควายหน่อยแลไลฟ์เลย เอาได้ ผมมาตาบูเนี่ย นี่ไลฟ์นี่ดีป่ะแกได้โอเลอร์ลอด เออ ขิงนะ จ้า เฮ้ยเนี่ย โอเลยเนี่ย ก็ดีนะ Gili. เออ โอ้ยข้าตะพันเนี่ย อืม โอเคเดี๋ยวนะ สวัสดีครับ อืม โอเคกันมั้ย จุจุจุ จุ พันเนี่ย อืมเออเออเราเตะ เดี๋ยวที่ อืม จะหนักหรอก เราไปให้ให้คอมเมนต์เนี่ยนะขอต้อนรับเข้าสู่แชทสด อย่าลืมรักษาอ๋อ ก็เริ่มดีๆเนี่ย เราพอมีอ่ะ udah benar mah Baba hego
Udah.
Udah bah มือหนอมือหนอมือหนอ มือหนอให้ละเกียนเนี่ย เถี่ยมือหนอให้ละเกียนโอ้โอ้เลยละเกียนเนี่ย สาวสาว กว่าลุย นี่พันเนี่ย อืม
เลื่อนเลยเนี่ย
นี่ไหม ที่นี่พันเนี่ยน่ะ โอ้มาจ่อ ไปกันหน่อย อยู่เลยหรอ
ตั้งแต่เลิกมาบ้าจ่อ
อืม อืม
จะเลิกพอ
โอเค อันนี้
โอเคโอเค นี่ก็ช่างมันพอไป
ป่วยเลย น่ะป่วยแล้วก็ โอเค เสร็จสิ้น เกี่ยวกับอืม itu mah eh gua ke mana ni gua ke mana ni แต่เลิกก็ทำมานี่ อืมก็ทำมานี่ จ้ะ อืม เหลืองมาเลยวะเหลืองมาเลย กล้องแม่ก็มาเลยหมุนไปหมุนมา โอเค อืม เชิญมา อืม ไปไล่ไล่นี่แพ้ละ สินะได้จ้ะ นั่นได้หลอด
แบบที่เดียว
ครับ ว่าไงครับ
อะไรนะ
ฮัลโหล มีอะไร
เนี่ย ฮับเราให้เราเผื่อเราเผื่อ
มีอะไร ฮะ
ฮับเราเผื่อ
อยู่แต่อะไรให้เราพูดไปชื่อไปชาไหน
เดี๋ยวบ้าบ้า
ไปห้องแม่นี่
ฮะ อยู่แต่อะไร
เดี๋ยวบ้าเลย
แต่ไม่ใช่ อยู่แต่อะไร
เดี๋ยวบ้า
แลก เงิน ห้าบาทจะแหละแลกเงิน ไปเข้าไปข้างใน
这个豆腐样，这个豆腐也蛮那，
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
那对那大的，
ไลฟ์สดอยู่
要不那来两天我不要都过一把就行。
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เท่าไหร่บอกมา แลกเท่าไหร่
ได้เลยอ่ะ
ฮะ
มันเรื่อย
哦是啊，
ฮะ
这个还得撇下来。
อันนี้ยี่ยี่สิบห้าบาท อันนี้สามสิบบาท
啊，别来了，
อันนี้นี่ก็กี่คาเลยล่ะ
你把的包里加入，
你都包的家人嘛，绿了了包家呢？
那个买来拍来不？
ผ้าเนี่ย
买来拍去了。
มาเนี่ยผ้าฝาโดเนี่ย
อยู่มาเนี่ยจ้ะ
ฮะ
อยู่มาที่ซอย
ผ้าโดเนี่ย
เอ๊ะ
ตะชี
เดี๋ยวที่เละยงยาว
สิบบาท
สิบบาท
ดีมาลูนั่นต้นน้อยไม่ต้องกินเป็นเยอะนะ
มาบ้า
哦是啊，哦是是那些个这就是咱们桥啊，
เออโตนะ นี่ผมจะตาลี
啊，我不了。
เออมาคุยลี
แล้วทำไงจ้ะ
ฮะ เอออ่านไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนปะพายแหละ
十欧，
หืม
十欧，
เออซื้อโอ พาดิ
ซีโอส
เออ
แต่เพื่อนปอคุชิบะ
แต่พลัสปาคุย
เออ เออ
ดับลิดโบคีฮี
แต่เพื่อน
เออ
ไม่ใช่
ปะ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 
เพื่อนกันอะไรอะไรกันหรอ
ซีโอเนี่ยเจอ
สื่อเจอเนี่ย
มันก็เลยว่ะ
โตเนี่ย อะไร อะไรอะไรแต่ชิมเนี่ย
อ่ะ มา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 เรียบาตามาเสีย
เยบาตา
เว้ย
เยาดาบบิล่ะ
มาเยบาตาคิเบะ
นี่เนี่ย
嗯，
นุย
นุชี หัวชี คุยชี
你把他欺骗的。
ไอ้ป้าตาเลยชีนะ
ဘာတော့ရှိ
ไอ้มาโก
လာပေါ့တရာကတော့ လေ W နာဗျာ
นี่แหละ นี่เหรอ
对，对了。
ခေါ် ကျိုးခေါ်ကျိုးအကျိုးပွေလာနေခေါ်ကိုတယ်ဖန်နေ
มันมาเล็กมาเล็กขี้ดาอีกว่ากี่พี่เราจะดู
နကွာတဲ့လက်ခတီနာတက
อีกว่ากี่พี่เราที่เราคุยแล้ว
ဒီတချီ
那
ခီချီ
那要不
လူချီ
要不拍个我的树哎，
လေ
那来来，
လူချီအာ
对呀，
ဟမ်
你别啥啥？
ဖာတော့ခြားဖလက်ရက်ပါနော်
กี่พี่แบบไง
ဘာလဲဒါလည်းကူတမီတာ
你
我是嘛，那个用了，我考咱用了。
အာအာမမေချနာလား
没有，
ဒီဖို့ခွာကလိုခနေလား
那个面都来了。
အလာနာနဂိုင်ပဒူရာမှုကို
那一看学嘛，
ငါတော့အာဝပဒူရာမှု
他个吧，
好，你吧。
အလောမလာနန်တာဖဲနေကြွခဲဝိုင်းကြဘလဲခုတဲ့
对，你老外不过不别了。
နဘာလို့တဲနေပါနေယမခုနေအန်ခုပါပါ
<laughs> 老外别。
မဟာခေါ်တော့ဖို့တိုက်
我是那个，哎哎，老弟。
呃，干，
ကွာ
呃，干了噻，我的，他们给我，
ပေဒူ
阿哥阿哥呀阿哥，
ဒါတသိညာတော့ပါ
我啊，
阿哥呀阿哥。
နော်
那等下我啊，
အဲစီကာမေအဘီဟာကိုရလာစီကာ
这个没，
是讲师傅
စီကာ
这个是
一个，
မစီဘူး
这个是，
စီကာမစီဘူး
对对，
你了，
那点呢？
อืม
白包的了。
อืม
我这里是有些的，
ဟော
啊？
ဟော
白好。
อืม Go live မှာကွာဖန်နေတယ်ကွာဟုတ်ပါ
没得干的，
ဟမ်
没得，
ဟမ်
你慢慢来。
တဲ့နော်ဟာနေကွာ YouTube လဲဘယ်နဲ့ follow YouTube လဲ
无聊，
အာ
这个人没还去呢，
မဲอ่ะ
มาเลยจะที่บ้าน
สวัสดีเออแม่แม่เขาเนี่ย follow နေတီလား
然后那不灵的光。
สวัสดี กดดีกว่ากดไลค์กดแชร์ กด subscribe แชร์เมียแชร์เมีย เมื่อไรให้กว่าเราตามมูลใครแชร์เมีย ใครที่เข้ามาดูวิดีโอไลฟ์นี่นะ แชร์เยอะๆแชร์เยอะเดี๋ยวจะมีอะไรเล่าให้ฟัง เร็วๆเร็วๆเร็วๆแชร์รัวๆๆๆๆใครแชร์ แชร์เยอะๆแชร์เมียแชร์เมียเมื่อไรให้เลย ว่าเราก็วิดีโอใคร แชร์ แชร์ว่าความเมียแชร์ไม่ป่วยတော့အแชร์ชีเนี่ย ว่าไม่ให้กว่าป่วยတော့အဝဲအကရချီနေရတဲ့ပြဟဲ့သူတန်းမီတာဂေတာဂေဒိုတာဂေဒို นะဟွာတာဂေဒို တာလာရီဒိုနာ แชร์เมียแชร์เมีย ยไลฟ์กแชร์เมีย เฮว่าเรากว่าเมีย แชร์ไม่ป่วยတော့အဝဲအချက်ချီနေဝဲဟဲကွာไม่ป่วยတော့အကရချီနေကတဲ့လာပြတာဂေတာလူတခါ เร็ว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  แชร์เยอะนะครับมีเรื่องจะบอกนะครับ ถ้าแชร์ถึงสิบแชร์แล้วก็มีคนมาดูห้าสิบคนเดี๋ยวจะมีอะไรเล่าให้ฟัง เร็ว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  ว่าเพลพาเน็ตอะ มาแชร์แชร์เลยครับแชร์ครับ มีอะไรทักทายกันได้นะครับในไลฟ์นะครับเอาพิมพ์แล้วก็ว่าเม้นมาก็ได้ครับ ภาษาอะไรก็ได้ได้หมดสดชื่นอ่านออกหมดเลย ภาษาเกาหลีภาษา มามามา
ชาวบ้านแล้วเฟซบุ๊ก
Facebook อะไรไลฟ์ YouTube อะ แชร์ครับแย่เยอะครับผม แชร์ถึงสิบแชร์ แล้วก็เข้ามาดูห้าสิบคนจะมีอะไรเล่าให้ฟัง ว่าแชร์เปิดอ้อ เปิดอ้อเอาไว้ได้แชร์ชีเนาะ เราว่าไม่ให้กว่าเราก็เยชีเนี่ยอยู่กับเตปีไอตั้งแต่กลุ่มค่ะ ไม่เคลไม่เคลแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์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 ไม่เคล แล้วค่อยภาษาที่นี่ละ ตะเปิดนะเขาเลยเราขอกว่านี่ที่ขวบในเลยมุกคนนี้คือบ้านฮะมุกคนนี้เย็ดดอลเอาไว้ได้เยตัวเรา เอาไว้ เอาไว้ได้จะเลยตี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  แชร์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 ครับ แชร์เยอะครับ ไม่ใช่บาบโร
จะเป็นบ้า
มองโอ้เดี๋ยวปลาเขาเนี่ยเลยปลาเนี่ย
ตาปลาโลบะ
เออ
ดีเต้ดี
กดไลค์กดแชร์
ปลาโลนมีบ้า
แม่แหละ ไหนเบิ่งซิ เติร์ต้นมา
อ่าตันเลยมั้ย
เอ้ย yes กดไลค์กดแชร์แชร์เยอะครับแชร์ กดไลค์กดแชร์มีอะไรก็ทักทายมาได้นะครับคุย
ถ้าเสร็จไปหรอ
ทุกภาษา เดี๋ยวกว่านึงก็แชร์ในแชร์เราเลย Facebook ว่าแชร์เราเลย กดไลค์กดแชร์ครับผมไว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  เดี๋ยวเตะเลยว่าเสียงอะไรพันนี้เนี่ย ไอ้มี ด้วย แหละไอ้มี
โอ้ยมั้ง
ยมีจะแหละใหญ่มีโป้พันนี้เด้อมีโดพันนี้ละใหญ่ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มีโดพันนี้เด้อว่าเสียงอะไรเออ นั่นสิยาใหญ่เนี่ยนั่นแหละก็ว่ายูทูบก่อนเนี่ย มามาแชร์แต่แชร์เลยอ่ะ
这个不一样了。
เอออย่าปุยละเลยยูทูบเบอร์ปุยละเลยแชร์นับดอลลาร์ กดไลค์กดแชร์เลยนะให้กว่าเราตะกาวิกาตะกาตะกานะกดไลค์กดแชร์ว่าไม่กว่าเปิดอากาศยชินี่ก็เตะเปียตาได้มีตอนนี้ว่าไม่แชร์เปิดอากาศชินี่ก็เตะเปียนี่ตาได้มีเออเออ เตอแชร์นอกว่าตาซอง เตนะตากิดากลุลาเรโดเรโดเออเออ อย่าตาซอง เตนะแชร์ไม่คลี กว่าเราเลยลูบเราตแชร์น้ำเราดิ แชร์ไว้เลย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  อ่า bro พลาดป่อยังไง bro คำเช่นบ้านติดบ้านเนี่ยเขาได้ชู้จ้าตัวอย่าติดท่อใหญ่ๆ
对我对我。
เนาะ นึกว่าเขาได้ชู้ท่อทอเลยเด้อ ไอ้เรื่องความป่อแล้วเหรอ โอ้ยแม่ตู้นั่งจะพลาดเซป่อ สติเด้อ เราบอกว่าป่อมั่มไม่ดิรถเดียวเลย เขาได้คือเดินเลยเลยแล้วร้อยจานฮะ
你蛮没这个开的呢。
ว่าไม่ได้แค่เรื่องมาคืออะไรวะ นึกว่า เขาได้คือร้อยจานก็อย่างเลยเลี้ยวเลี้ยวดอกหมดว่ะ เปิดไรคือ อืมน่ะเดี๋ยวกูคุยมาแล้ว อ่าน่ะเดี๋ยวกูคุยน่ะเดี๋ยวกูคุย ลิญญาคาเน เต มือนอ เลยที่ไฟดาวยังกว้างพานนี่แหละ แม่ปญญาเก YouTube อ่ะเนาะ YouTube มันยาเก Facebook อ่ะเนาะ ไม่ Facebook ลดแต่ว่าจะไลฟ์เนี่ยเนี่ยปปปปปปเฮลย ถือป่าเนี่ยไม่แต่สิเนี่ย เฮลย อ่าฮะ กูเสียเกี่ยวกับว่าเว็บ เอาเว็บรีพันนี่แหละ กว่านี้แหละกว่านี้แหละ กว่าไลฟ์เจออ่าไลฟ์เจอตื้อกว่านี่ตื้อตไลฟ์บอลชอบเล่เลยดู บัตโตอ่ะอ่ะไม่ได้ เหมือนว่าเหมือนว่านะเหมือนว่า มันคือไลฟ์ไปเจอนะกว่านะกว่านั้นไลฟ์บอล มาบ้า เนาะ ให้ว่าเรากว่าเนี่ยกดไลค์กดแชร์ไว้ก็เต้นตื่นตันมิดอ่ะ วันซื้อแล้วเสาอย่างนั้นจะได้เออซิตี้ แบล ไม่เคลมไม่เคลมเคลแชร์แชร์แชร์ แชร์ไปแล้วชีเนาะ บลอนเนี่ย ว่าไม่ให้กว่ากายชีเนี่ยก็เต้นะตะกี้ตะกลุดมีมา คือได้ดอกได้อะ ตะกี้ตะกลุดละที่ชาละมา เดี๋ยวจะพูดเอ่อพูด ให้ฟัง เรื่องเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องจริงผ่าจอ แชร์นะครับแชร์สะเอ้ย ถ้าแชร์สิบแชร์แล้วก็มีคนเข้ามาดูห้าสิบคนอ่ะจะเล่าให้ฟังเลย โปรเมเตเลปยอมาเตเลย เมเตเลปยอมาเตเลย
Like and share လုပ်ပေးပါလို့
เออไลค์ก็โซโล่บีบาโลแชร์เดล่ะ
Like and share လုပ်ပေးပါ
เออไลค์แกแชร์โลเปบา ไลค์แกแชร์โลเปบาเลยเนาะลูก ไลค์แกแชร์โลเปบาเดโลไลค์เนาะไลค์ ไลค์แชร์ โลเปบาเลยโนโลเนาะ เออ ไลค์แกไลค์แกแชร์โลเปบาเดโล ยาเดล่ะน้ำเลบูเนาะ โอ้ น้ำเลบูอ่ะ ก็จ้าယတဲ့နာလပယောနေတဲ့နာကိုလိုက်ကိုချဲမောဒါ လိုက် ပန် ချဲ လိုက်ပန်ချဲလို့ပဲပါတဲ့လို့ အဲဘရိုတဲ့ဟာတဲ့พันนี่ละย ปยอพันนี่เอาไว้แต่ปยอคนเนี่ยพอตามือเอาเลยปยอมุนฮะ ไว้ พันนี่ละมีหนอนะกันก้อยรอ ไล่แกแชร์ลูกไปป่าแดดလို့ နော် ရတယ်လားနားမလည်ဘူးလေစကား အဲခရီစကားနာနာပဲပဲနားလဲနော် လိုက်ပဲလိုက်ပဲရှယ်လို့ပြပါတဲ့လို့နော် โอเค ယတဲ့နသူလပြောနနာမတရလာဆဲမရကဘာဆဲကဘာဆဲနေ เออเดี๋ยวโฟเซียร์กี่ว่าจะ พันนี่ ไล่แบบบานโลแบบบาแดโล